โอ้แม่จะซื้อจักรยานให้จริงเหรอ
จริง
จริง
ดีใจเหรอลูก
ใช
โอ้โหไปดูกัน
่ ป้า
ก็ว่าสิมาเซอร์ไพรส์จักรยานวันเกิดหญิงอะแต่เบิ่งเธอ เซอร์ไพรส์แบบใดขอมาเลือกเองว่าซั่น <laughs> เอ้า เลือกเองก็เลือกเอง ก็มาเลือกอยู่ร้านเนี่ย ตั้งโดนตั้งนานก็บ่ถูกใจทั้งลองปั่นเบิ่งทั้งหยัง ก็ได้เปลี่ยนร้าน เปลี่ยนร้าน บัดทีนี้พ่อก็ว่าอะพ่อเอาคันนี้แหละ เอาคันนี้แหละ ลูกข่อยเพิ่นก็บ่มักพี่น้องพ่อก็คะยั้นคะยอก็บ่เอาจ้ะก็สิเอาแบบที่เธอมักค่ะ ถ้าเอาคันนี้หนูก็ไม่ปั่นว่าซั้น ก็บ่มักหญิง ลูกชายฉันก็บ่มักพ่อก็ยุให้เอาคันนั้น เธอก็มามักคันนี้ คันนี้มันน่ะน้อยกว่าโตคนปั่นเด้ เอาเธอเบิ่งเอามันน้อยกว่าโตคนปั่นบ่ คือจั่งซี้เลยค่ะ เธอก็มักจั่งซี้ ก็คือจะเอาแบบนี้ พอมาฮอดบ้านเท่านั้นล่ะค่ะ ฝนก็ลงเม็ด เธอก็บ่สน เธอก็สิปั่นค่ะ สิปั่นสิไปบ้านยาย สิไปบ้านยาย แม่พาไปบ้านยายแหน่ แม่ก็ว่าฝนมันรินอยู่ อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวสิบ่สำบาย อ่ะ พอบ่ให้ไปก็ปั่นอยู่จั่งซี้ ก็อยู่จั่งซี้พี่น้อง จะแม่นเห่อหลาย คืนนี้สินอนบ่บุข้อยว่า นะ ว่าแต่สิออกไปทางหน้าบ้าน ว่าแต่สิปั่นอยู่ในบ้าน แม่ก็เลยพา เอาเอาเอาไปไปงั้นก็ไปตรงถนนหน้าบ้านนิดนึง เออ เพราะว่าทั้งมันครึ้มมากแล้วไง ฝนจะตกอยู่แล้ว แม่ก็ว่าอ่ะ มาหน้าบ้าน หน้าบ้านนิดนึง อ่ะก็บ่พอใจก็ออกมาหาอ้าย เบิ่ง สมใจอยากออกมาอวดอ้าย ออกมาบ้านยาย อยากมาปั่นกับ อยากมาปั่นกับอ้าย ตกยามมื้อแลงมากะ ไอ้พอดก็ซื้อเค้กมาให้ เอื้อยมุกก็ซื้อเค้กมาให้คนละปอนด์ สรุปปีนี้ลูกชายได้เค้กสองก้อน ก็เอามาให้คุณยาย ตัดให้คุณยาย รักยาย